สุขาดี มีความสุข
สำหรับโรงเรียนอนุบาลเมืองลำพูนนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งนะครับทางโรงเรียนได้ดำเนินการนะครับในส่วนของสุขาดีมีความสุขนะครับเริ่มต้นจากการที่โรงเรียนเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญความจำเป็นเร่งด่วนนะครับและความต้องการของผู้ปกครองนักเรียนรวมถึงชุมชนนะครับเพื่อที่จะในการปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทในส่วนของห้องน้ำที่เดิมอยู่แล้วนะครับวันนี้จึงได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนนักเรียนนะครับก็พบว่านะปัญหาที่ต้องการแก้ไขเร่งด่วน ก็คือในเรื่องของปัญหาของห้องน้ำนักเรียนนะครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็คือสุขาดีมีความสุขเพื่อต้องการให้ห้องน้ำของโรงเรียนเนี่ยสะอาดสะดวกสบายสุขลักษณะและสวยงาม ซึ่งผลลัพธ์ของโรงเรียนนะครับก็มีการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมเรโนเวทนะครับ ก็ผลตอบรับจาก คณะกรรมการสถานศึกษาผลตอบรับจากผู้ปกครองรวมถึงนักเรียนเนี่ยเป็นผลตอบรับที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงเรียนจึงได้ดำเนินการตามงบประมาณนะครับอย่างคุ้มค่าเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการครับ
โรงเรียนอนุบาลเมืองลำพูน มีห้องน้ำแห่งความสุข
โรงเรียนอนุบาลเมืองลำพูน มีห้องน้ำที่สะอาด มีพื้นห้องน้ำที่แห้งอยู่ตลอดเวลา ปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ มีสุขภัณฑ์โถส้วม อ่างล้างมือ โถปัสสาวะ และมีแสงสว่างที่เพียงพอ สะดวก มีป้ายบอกห้องน้ำเพศชายและเพศหญิง มีการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและความปลอดภัย สบาย มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอก ที่เพียงพอและปลอดภัยกับนักเรียน สุขลักษณะ มีแม่บ้านคอยดูแลรักษาความสะอาด ให้ห้องน้ำมีบรรยากาศที่น่าใช้อยู่ตลอดเวลา มีการแบ่งเขตบริการของนักเรียน เพื่อมาช่วยในการดูแลรักษาความสะอาด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้เรียน สวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและเกิดความประทับใจต่อผู้เรียน จนโรงเรียนอนุบาลเมืองลำพูนผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สุขาดีมีความสุข